สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง O Oracle Tarot ค่ะ วันนี้เรามามี pick a card ให้เลือกนะคะ ข่าวดีการงานของคุณใน 2 เดือนนี้ค่ะ จะเป็นเรื่องราวใดนะคะ ตั้งจิตตั้งใจให้ดีๆนะคะ เวลาที่เลือกไพ่เนี่ย โออยากให้ใช้สมาธิสตินิดนึง แล้วก็นึกถึงเรื่องงานที่คุณเป็นงานของคุณนะคะ นึกถึงเรื่องของคุณไว้อะค่ะ แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยตรงและแม่นยำมากที่สุดนะคะ ยังไงเนี่ยถ้าคำตอบออกมาตรงกับสิ่งที่คุณต้องการหรืออยากได้นะคะ อย่าลืมพิมพ์นะคะ ว่าขอบคุณกองที่ 1 2 3 4 หรือจะขอบคุณเป็น สัญลักษณ์ที่คุณรู้ด้วยตัวเองก็ได้ค่ะ อย่างเช่นรูปนี้ก็เป็นเหมือนทะเลก็ได้ค่ะ รูปนี้ก็เป็นเหมือน การท่องเที่ยวก็ได้ค่ะ จะเป็นรูปเรือรูปมะพร้าวรูปน้ำอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ รูปนี้ก็อาจจะเป็นพระอาทิตย์ก็ได้ค่ะ รูปนี้อาจจะเป็นรูปเด็กผู้หญิงก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอบคุณแล้วก็ซึมซับไปว่าคุณได้รับแล้วจริงๆ มันจะทำให้คุณเนี่ยเกิดขึ้นจริงๆกับคุณภายใน 2 เดือนนี้อย่างรวดเร็วนะคะ เราต้องอาศัยดวงด้วย แล้วเราก็อาศัยแรงดึงดูดกฎของจักรวาลด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ลองดูค่ะ การงานของคุณนะคะ ใน 2 เดือนนี้จะมีข่าวดีอะไรเข้ามานะคะ 1 2 3 4 ชอบกองไหนนะคะ ดึงดูดใจกองไหนสีไหนนะคะ เลือกกองนั้นได้เลย เราไปเจอกันในคำตอบแต่ละกองไพ่กันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่ 1 นะคะ เรามาดูกันเลยว่า ข่าวดีของคุณนะคะ ในเรื่องการงานภายใน 2 เดือนนี้นะคะ คือเรื่องอะไรนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ใครสนใจเซตครีมหน้าขาวใสลดฝ้ากระจุดด่างดำฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ดูรีวิวได้ใต้ description box ค่ะทุกคน เพราะว่า โอเคยใช้ครีมเคาน์เตอร์เนาะขวดละ 4-5 พันในเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะ แต่ทีนี้พอใช้มากๆมันก็เปลืองอะเนาะเราก็มาลองใช้เซตนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันดี นอกจากดีแล้วส่วนผสมมันโอเคอะค่ะ เห็นผลปลอดภัยนะคะ ก็ถ้ามีกำลังทรัพย์ดูแลสุขภาพหน้าสุขภาพกายกันค่ะนะคะ ข่าวดีเรื่องการงานของคุณชาวกองนี้นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณน่าจะ ทำงาน2งานหรือทำงานควบคู่ไปกับงานประจำนะคะ หรือว่า กำลังมองหาโอกาสในการที่จะออกจากงานเดิมแล้วไปเริ่มต้นที่งานแผนกใหม่ หรือมองหาโอกาสที่อยากจะปรับ ไปทำงานที่ใหม่อะไรประมาณนี้ หรือบางคนมองหางานใหม่นะคะ รอคอยงานอะไรบางอย่างอยู่นะคะ โอจะบอกว่าภายใน 1-2 เดือนนี้ค่ะ ข่าวดีของคุณนั้นก็คือคุณนะคะ จะมีแรงมีพละกำลังนะคะ ในการที่ จะเลือกงานที่มั่นคงมากยิ่งขึ้น มีไฟในการทำงานมากยิ่งขึ้น มีโอกาสสำหรับบางคนนะคะ ที่จะเปลี่ยนงาน หรือจะไปทำงานที่เป็นธุรกิจส่วนตัว หรือจะตัดสินใจทำงาน ควบคู่ไปกับงานประจำนะคะ หรือจะมีโอกาสบางอย่างเข้ามาให้คุณได้เลือกเปลี่ยนชีวิต ทำให้คุณเนี่ย คือภายใน2เดือนนี้ค่ะ มันจะมีโอกาสเข้ามาทำให้คุณเลือกที่จะเปลี่ยนงาน หรือเลือกงานใดงานหนึ่ง มันจะมีโอกาสอะไรเข้ามานะคะ ภายใน2เดือนนี้ หรือมันจะมีโอกาสที่ใน2เดือนนี้คุณจะเดินสายสมัครงานนะคะ แล้วก็จะมีโอกาสที่จะได้รับโทรศัพท์ หรือได้รับการติดต่อ หรือได้รับ การที่จะทำให้คุณเนี่ยไปเริ่มต้นงาน หรือไปสอบสัมภาษณ์งาน หรือจะได้เรียกตัวเข้าไปสัมภาษณ์งาน มันจะเป็นโอกาสที่ จะมีการเปลี่ยนเข้าไป เปลี่ยนงาน หรือปรับเปลี่ยน องค์กร หรือปรับเปลี่ยนแผนกของคุณที่คุณอยู่นะคะ แต่ภายใน2เดือนนี้มันจะมีโอกาสใหม่เข้ามาให้คุณเนี่ย ได้เลือกได้สรรหา หรือคุณจะได้ไปรับตำแหน่งหน้าที่ที่เติบโตขึ้นไปก็ได้นะคะ เดี๋ยวโอจะเปิดเพิ่มให้อีกว่า และหลังจาก2เดือนนี้การงานของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ แต่พลังงานของชาวกองนี้มีโอกาสที่จะได้1เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง 2งานที่คุณเนี่ยเดินสายสมัคร หรือภายใน2เดือนนี้คุณจะได้ไปเดินสายสมัครงานเนี่ย จะมีโอกาสได้รับเข้าไป เรียกตัวมาสอบสัมภาษณ์นะคะ หรือได้ตัดสินใจในเรื่องที่จะเปลี่ยนงานหรือเลือกงานอะไรบางอย่างนะคะ ภายใน2เดือนนี้มันจะเกิดขึ้น และหลังจาก2เดือนนี้งานของคุณชาวกองที่1จะเป็นอย่างไรคะ หลังจาก2เดือนนะคะ คุณเนี่ยจะมีโอกาสที่ บางท่านเนี่ย ไม่ยังได้งานที่ไม่ถูกใจ คุณก็จะรอ แต่ก็จะมีโอกาส ที่โทรเข้ามาให้คุณไปสอบสัมภาษณ์ ที่เขาเข้ามาเรียกตัวคุณไป เจอผู้ใหญ่สอบเจอสัมภาษณ์งานกับหัวหน้างานประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีพลังงานของการรอคอยสิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่ใช่สำหรับคุณ บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกไปในทิศทางไหน มันจะมีโอกาสที่เหมือนกับเข้ามาแล้วบางท่านอาจจะยังไม่ถูกใจนะคะ แต่ว่าบางท่านเนี่ยก็อาจจะไปลองสอบสัมภาษณ์งานนะคะ แล้วก็บางคนถ้าเป็นไปได้เนี่ยมีโอกาสที่ นอกจากจะรองานที่ใช่ บางคนก็จะเป็นพลังงานของการที่ เหมือนกับ รอทางผู้ใหญ่ในการที่จะจัดสรรนะคะ ไม่ต้องใจร้อนนะคะ ใจเย็นๆ แล้วก็หลังจากนี้3เดือนไปเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะได้เรียกตัวเข้าไปสัมภาษณ์งาน หรือจะได้มีโอกาสเจอกับผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุน หรือมีโอกาสที่จะได้สอบสัมภาษณ์ แล้วก็จะรอเรียกที่จะเข้าไปอยู่ในองค์กรนี้นะคะ แต่การเรียกเนี่ยมันอาจจะเป็นในช่วง 2-3 เดือนคือในช่วงฝึกงาน เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ไปต่อกันที่กองที่2กันค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่2หรือคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าข่าวดีการงานของคุณในช่วง2เดือนนี้คืออะไรบ้างนะคะ ตั้งจิตตั้งใจให้ดีๆนะ ใครสนใจนะคะ เซตครีมนะ หน้าขาวใสลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ รีวิวใต้ description box นะคะทุกคน ที่เอามาขายเนี่ยโอไม่ได้เอาครีมมั่วซั่วมาขายนะคะ ถ้ามีกำลังทรัพย์นะคะ ก็อยากจะแนะนำค่ะ ใครใช้ครีม counter brand นะคะ โอเคยใช้ครีม counter brand แล้วมันขวดละ 4-5 พัน โอก็เลยอยากที่จะ ลองใช้ตัวนี้ดูนะคะ ในการเริ่มต้น เพราะว่าโอเห็นว่ารีวิวเยอะ แล้วคุณชมพู่อารยาเป็นคนรีวิวอะค่ะ เป็นคนเป็นพรีเซนเตอร์ ไม่ใช่รีวิว เป็นพรีเซนเตอร์ โอก็เลยรู้สึกว่า น่าจะเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือได้นะคะ แล้วก็ลองไป ดูส่วนผสมนะคะ แล้วมันดีอะค่ะ มันไม่ผสมสารอันตราย แล้วอีกอย่างหนึ่งมันทำให้หน้าเนี่ย ยิ่งใช้หน้ายิ่งขาวใสโดยที่ไม่กัดหน้า โดยที่ไม่มีส่วนผสมของแบบที่ทำให้หน้าบางในอนาคต ก็เลยรู้สึกว่าฝ้ากระมันจะลดลงได้จริงๆ แล้วก็มีคอลลาเจนอาหารผิวอีก 11 ชนิด รวมใน1แคปซูลที่กินแล้วทานแล้วเห็นผลปลอดภัยจริงๆ ก็เลยอยากมาแนะนำนะคะ ใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามใต้ description box มาได้เลยนะ ชาวกองนี้น่าจะที่ผ่านมาน่าจะเริ่มต้นได้รู้แล้วว่าคุณชอบงานอะไร หรือได้เริ่มต้นทำงานที่ชอบแล้ว นะคะ หรือได้เริ่มต้นเกี่ยวข้องกับงานศิลปะอะไรบางอย่าง หรือทำอะไรให้คุณแบบมีความรู้สึกชอบแล้วนะคะ ในที่ผ่านมานะ ใน 1-2 เดือนเนี่ย โอมองว่าคุณน่ะจะได้รับการรอการปรับระดับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของงาน ใครที่สอบสัมภาษณ์งานมาแล้วผิดหวังเสียใจหรือรอเขาเรียกสัมภาษณ์หรือเรียกรับการบรรจุอะไรต่างๆ หรือเรียก เข้ารับ ราชการหรืออยู่ในองค์กรอะไรต่างๆ <coughs> คุณรอได้เลยนะคะ ภายใน2เดือนนี้เนี่ย สิ่งที่คุณเคยผิดหวังเสียใจมาแล้วเนี่ย คุณจะได้รับข่าวดีค่ะ ถ้าคุณรออันไหน และเขาไม่ได้เรียกคุณภายใน2เดือนนี้ แล้วบริษัทอื่นหรือที่อื่นเขาเรียกคุณเนี่ย โอบอกไว้เลยว่า อนาคตมันจะมีความมั่นคงรออยู่ในอนาคต แล้วก็มีโอกาสที่ หลังจาก 2 เดือนนี้คุณได้รับ การเรียกตัวไปสอบสัมภาษณ์ หรือเรียกตัวเข้าไปอยู่ในองค์กรนี้แล้วเนี่ย หลังจากนี้ถ้าคุณไม่มีแฟนหรือคุณโสดเนี่ย คุณมีโอกาสได้เจอคนรัก เจอคู่มิตรคู่บุญคู่บารมีภายใน งานนี้หรือองค์กรนี้ด้วยนะคะ งานนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นคงเป็นปึกแผ่น เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้นับตั้งแต่ตอนนี้ไปแล้วณปัจจุบันนี้คุณทำงานอะไรอยู่ ขอให้คุณเก็บเงิน เก็บสรรปันส่วนเงินให้ดี เพราะว่างานที่คุณจะได้ใน 2 เดือนนี้ จะเป็นงานที่ค่อนข้างมั่นคง หรือปรับระดับ ยกระดับเงินเดือนฐานเงินเดือนที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนใครที่เคยผิดหวังเสียใจมานะคะ ในเรื่องของงานที่ไม่ได้งานสักทีเนี่ย โอมองว่าภายใน 2 เดือนนี้มันจะมีโอกาสได้งานงานนี้แล้วนะ อะไรที่คุณรอคอยมาเนี่ยมันจะได้รับการ โปรโมท รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง รับ การที่จะอยู่ในองค์กรนี้แล้ว เรามาดูกันค่ะว่าและหลังจากนี้นะคะ หลังจากนี้หลังจาก 2 เดือนนี้ งานของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ชาวกองที่ 2โอ้คุณมีโอกาสที่จะได้จบจากงานเดิมนะคะ แล้วไปเริ่มต้นงานใหม่ อาจจะเป็นการเปลี่ยนแผนก ย้ายแผนก ย้ายสาขา ย้ายข้ามต่างจังหวัด ย้ายไป ต่างจังหวัด ย้ายไปต่างประเทศก็เป็นไปได้นะคะ มันมีการที่จะลงหลักปักฐานที่ใหม่ หรือจะได้รับงานใหม่ที่เป็นทางไกลจากห่างไกลจากที่ทำงานเดิม หรือห่างไกลจากที่บ้านนะคะ คุณไปเนี่ยคุณจะต้องศึกษามากยิ่งขึ้น เพราะมันอาจจะเป็นคนละ คนละ สาย คนละแผนก คนละอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วคุณเนี่ยจะต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมให้มากหน่อยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ปรับตัวอยู่ในตรงนี้ให้ได้ดียิ่งขึ้น นี่คือข่าวดีของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ขอให้คุณนะคะโชคดีนะ อย่าลืมพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ว่าขอบคุณในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ขอให้ เจอแต่ความโชคดีค่ะ ชาวกองที่2 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่3นะคะ หรือคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะ เรามาดูกันนะคะว่าข่าวดีการงานในช่วง 2 เดือนของคุณนี้คืออะไรนะคะ ตั้งจิตตั้งใจกันให้ดีๆนะ ชาวกองที่3 ไปพร้อมๆกันค่ะ ใครสนใจนะคะ เซตครีมหน้าขาวใสลดฝ้ากระจุดด่างดำก็รีวิวใต้ description box นะคะ โอไม่ได้เอามาขายแบบมั่วๆซั่วๆนะคะทุกคน โอศึกษารายละเอียดส่วนประกอบแล้วก็ลองใช้เองแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้ ส่วนใครมีกำลังทรัพย์นะคะ อยากจะดูแลนะคะ ผิวหน้าก็มาสลับใช้กับเซตครีมที่โอใช้อยู่ได้เลย รีวิวใต้ description box ช่องทางการติดต่อสั่งซื้อก็ใต้ description box นะคะทุกคน โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข่าวดีการงานในของคุณ ในช่วง 2 เดือนนี้นะคะ โอมองว่าคุณจะได้รับข่าวดีนะคะในเรื่องของการงาน เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกับคุณได้รับการปรับระดับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับโอกาสข่าวดีทางด้านการงานมาแล้ว หรือได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานมาแล้วนะคะ ใน2เดือนนี้ มันจะมีเรื่องของการปรับตัวการใช้จ่ายเงินนะคะในการที่ เหมือนกับ ใช้ในเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยวบางท่านเนี่ยอาจจะมีการแบบได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นหรือได้รับการเดินทางไป เขาเรียกว่าขยายงานหรือเดินทางมันเหมือนมีการที่จะ ขยายธุรกิจออกไปอะค่ะอาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะหนักหน่อยแต่ว่าไม่เกินความสามารถของคุณค่ะแล้วเม็ดเงินของคุณก็จะมากขึ้นด้วยข่าวดีใน2เดือนนี้ของคุณในเรื่องการงานคือ งานที่เข้ามาเนี่ยคุณจะจัดการได้แล้วคุณจะได้รับการเงินดีดีลงานก็คือจะดีลงานสำเร็จนะคะ มันจะมีบางคนนะคะที่ทำงานไปด้วยแต่เหมือนกับเหงาๆแล้วก็รอ งานจากทางไกลหรือการติดต่อมาเนี่ยคุณจะได้รับการติดต่อการงานจากทางไกลนะคะเข้ามาให้คุณได้รับเลือกนะคะเดี๋ยวโอจะเปิดขยายให้อีกหนึ่งใบว่า ข่าวดีในเรื่องของงานที่คุณจะได้รับใน2เดือนนี้เนี่ย นอกจากการขยายงานแล้วก็ข่าวดีจะเป็นเรื่องอะไรอีกในเรื่องของการงานเขาจะติดต่อมาว่าอะไรนะคะ บางท่านนะได้ไปสมัครงานที่ใหม่ไว้อะ แล้วคุณจะได้รับการติดต่อนะคะ มีบางคนอาจจะได้รับเงิน ให้ออกจากงานแล้วก็จะได้ไปเริ่มต้นงานที่เป็นงานของตัวเองนะคะแล้วก็ได้เริ่มต้นทำธุรกิจหรือขยายธุรกิจของคุณด้วยตัวเองนะคะมีโอกาสที่คุณจะต้องจบจากที่หนึ่งเพื่อที่จะไปเข้าอีกที่หนึ่งหรือจบจากงานงานหนึ่งแล้วก็ได้รับงานอีกงานหนึ่งค่ะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงของงานในการเริ่มต้น ความมั่นคงหรือความเป็นธุรกิจบางคนอาจจะอยากออกบางคนอาจจะไม่อยากออกแต่โอบอกเลยว่าใครที่ออกคุณจะได้มีข่าวดีในเรื่องของการงานเข้ามาบางท่านเนี่ย จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการได้ที่ใหม่แล้วเลยจำเป็นที่จะต้องมาออกจากงานเดิมนะคะบางคนจะได้งานที่มันมั่นคงมากกว่าเดิมบางคนอาจจะได้งานทางไกลนะคะบางคนอาจจะได้งานจาก ต่างประเทศนะคะบางคนอาจจะได้ งานก้อนใหญ่นะคะเงินที่มันจะทำเงินก้อนใหญ่ให้กับคุณนะคะมันจะเป็นข่าวดีในเรื่องของการขยับขยายทางด้านการงานแล้วก็ทางธุรกิจค่ะที่จะทำให้คุณมีเงินมากยิ่งขึ้นนะคะเรามาดูกันค่ะว่าหลัง2เดือนนะคะการงานคุณหลังจากนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ บางท่านนะ ขอใบเดียวค่ะ ขออีกหนึ่งใบ บางท่านมีโอกาสที่จะได้ จบจากงานเดิมนะคะ แล้วเริ่มต้นงานใหม่นะคะ ขออภัยค่ะ บางท่านนะคะ ก็คือจะเขียนลาออก ก็จะเขียนใบลาออกเองนะคะ บางท่านเนี่ย มีโอกาสที่ รอเหมือนกับได้รับข่าวมา แต่ว่าบางคนก็อาจจะเลือกในงานนี้ หรือยังรออยู่นะคะ แล้วก็ยังอยู่รอดูว่า คุณจะเอายังไงหลัง2เดือนนี้เนี่ย หลังจากที่คุณได้รับข่าวเรื่องของงาน หรือต้องไป เดินทางไปสัมมนาอบรม หรือเดินทางไปต่างประเทศต่างจังหวัด แล้วหรือว่าจะต้องเดินทางไปขยายงานแล้วเนี่ย หลังจาก2เดือนนี้คุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของการงานมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีโอกาสที่ได้รอคอยงานจากทางไกลต่างประเทศ หรือได้รับงานเสริมเพิ่มขึ้นมาด้วย โอมองเห็นพลังงานของการเงิน แล้วก็พลังงานของความโดดเด่น ความมีชื่อเสียงของคุณเข้ามามากๆเลยนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่ ผู้ใหญ่อะค่ะ เขาจะเหมือนกับหลังจาก2เดือนอะนะคะ มีโอกาสที่ คุณจะโดดเด่นทำงานเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็มีโอกาสที่ จะมีความมั่นคงทางด้านการเงินเข้ามานะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ชาวกองที่3วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่ใบนี้หรือใบที่4นี้นะคะ เรามาดูกันเลยว่าข่าวดีเรื่องการงานของคุณใน2เดือนที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คือเรื่องใดนะคะ ข่าวดีการงานของคุณชาวกองที่4ค่ะ ใครสนใจนะคะ เซตครีมหน้าขาวใสลดฝ้ากระจุดด่างดำก็ติดต่อใต้ description box มาได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับรีวิวด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลย ทุกๆผลิตภัณฑ์ที่โอเอามานี่โอไม่ได้เอามามั่วซั่วนะคะ คือโอศึกษาโอ ลองใช้เห็นผลปลอดภัยแล้วมันเหมาะสมกับราคา โอก็เลยเอามาแนะนำให้ทุกคนทุกท่าน ได้ลองใช้ดูนะคะ ก็ถ้าใครมีกำลังทรัพย์นะคะ ก็ลองใช้ดูได้เพราะว่าการันตีความเห็นผลแล้วก็ปลอดภัย แต่การเห็นผลจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่แต่ละระดับของบุคคล แต่ว่ายังไงยังไงเห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ ใช้ต่อเนื่องนะคะทุกคน เรามาดูข่าวดีกันนะคะสำหรับชาวกองที่4ที่ผ่านมาเนี่ย คุณน่าจะ รอคอยการเดินทางไปต่างประเทศ รอคอยการยื่นวีซ่า รอคอยการย้ายงานนะคะ และภายใน 2 เดือนนี้ มันมีโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นงานใหม่เลยอะนะคะ เป็นอีกสายงานหนึ่งเลยนะคะ มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้งานใหม่ หรือศึกษาเพิ่มเติม หรือไปอบรมเพิ่มเติมนะคะ หรือคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะ ไปต่างประเทศใครรออยู่นะคะ มีโอกาสเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันเลยนะ บางคนได้ออกจากงานแล้วไปเริ่มต้นงานใหม่นะคะ ขยาย Tower หน่อย การออกจากงานหรือการได้รับข่าวปุบปับฉับพลันนี้เนี่ย มันจะมีการช่วยเหลือของผู้ใหญ่ในอดีตที่คุณเคยรู้จักมาก่อนนะคะ อะไรที่คุณเคยผิดหวังเสียใจทำงานจนเหนื่อยหนัก ส่งผลต่อภาวะความดันสุขภาพระบบเลือดโลหิตนะคะ มันจะทำให้คุณนะคะ หลังจากนี้กินดีอยู่ดีแล้วนะคะ แล้วก็จะได้เริ่มต้นงานใหม่ ธุรกิจใหม่ การเดินทางครั้งใหม่ การเรียนรู้สายงานใหม่นะคะ ทำให้คุณเนี่ย ต้องออกเดินทางใหม่ อาจจะต้องไปเริ่มต้นกับ การเรียนรู้งานทางไกล หรืออบรมสัมมนาเพิ่มเติมนะคะ เพื่อยกระดับความรู้ของคุณนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เรามาดูกันว่าหลัง 2 เดือนนี้นะคะ การงานของคุณจะเป็นอย่างไรอีกบ้าง ถ้าใครมีการแบบ ออกจากงานกระทันหัน ได้เริ่มต้นงานใหม่ หรือมีคนเรียกตัวมาสัมภาษณ์งานครั้งใหม่อย่างกระทันหันเนี่ย แล้วคุณได้งานที่ใหม่หรือมีการปรับเปลี่ยนเริ่มงานอะไรใหม่ๆเนี่ย ก็หลังจาก 2 เดือนนี้ไปอะนะคะ ภายใน 4-5 เดือนเนี่ย มันจะเป็นช่วงในการที่ทดลองงานจะมีความ วุ่นวายเล็กน้อยนะคะ ถึงปานกลางก็ขอให้คุณเนี่ยอดทนเพราะคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยดีอยู่แล้ว แล้วก็จะมีเรื่องการเซ็นสัญญาเอกสารต่างๆที่จะทำให้คุณนะคะ ได้อยู่ในองค์กรนี้นะคะ แล้วก็หลังจาก 2 เดือนนี้ มันจะมีโอกาสที่คุณได้ปรับระดับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือไปอยู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ หรือได้รับเข้าทำงานในองค์กรใดองค์กรหนึ่งที่มันมีความแบบต้องเซ็นสัญญา ต้องทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะ หรือคุณจะได้ไปเริ่มต้นงานใหม่ที่เป็นหัวหน้างานก็ได้เรียนรู้งานใหม่ที่มันจะทำให้คุณเนี่ย มีความมั่นคงในอนาคตมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามีปัญหาในเรื่องของการเอกสารสัญญาห้ามค้ำประกันใครโดยเด็ดขาดนะคะ มีโอกาสที่คุณจะ เรียนรู้งานแต่ว่าขอให้อดทนหน่อย เดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี การงานของคุณเนี่ยจะมีกัลยาณมิตรช่วยเหลือค่ะ แต่ว่ามันจะมีความแบบ เพิ่งไปใหม่อะเนาะก็อาจจะมีความวุ่นวายสักเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทุกอย่างคุณจะจัดการไปได้ด้วยดียึดหลักความยุติธรรมความชัดเจนนะคะ ความถูกต้อง ถ้าต้องบริหารงานหรือบริหารคนที่เด็กกว่าหรืออายุน้อยกว่า มันจะทำให้คุณเนี่ยปลอดโปร่งไปได้ด้วยดี ถ้าคุณยึดหลักความถูกต้องชัดเจนและยุติธรรมค่ะ ก็ขอให้คุณโชคดี การงานมั่นคงเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดี สวัสดีค่ะ